กราบเรียนประธานสภาที่เคารพกับผมนายแพทย์ระวีมาศฉมาดลสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังธรรมใหม่ วันนี้ผมจะขออภิปรายญัตติด่วน ในการขอความเห็นชอบสภาเพื่อแต่งตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาผลกระทบ จากการเข้าร่วมสนธิสัญญา CPTPP นะครับ The Comprehensive and Progressive Agreement for Trans-Pacific Partnership ซึ่งแปลเป็นไทยก็คือความตกลงที่ครอบคลุมและก้าวหน้าสำหรับหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิก ซึ่งมีสมาชิกอยู่ทั้งหมด 11 ประเทศนะครับแยกเป็น 7 ประเทศที่ให้สัตยาบันแล้วประกอบด้วยแคนาดาเม็กซิโกออสเตรเลียญี่ปุ่นนิวซีแลนด์สิงคโปร์และเวียดนาม ส่วน 4 ประเทศยังไม่ได้ให้สัตยาบันประกอบด้วยมาเลเซียชิลีบรูไนและเปรู ใน 11 ประเทศนี้ปรากฏว่า 9 ประเทศนะครับได้ทำสัญญา FTA กับประเทศไทยไปที่เรียบร้อยแล้วขาดแต่แคนาดาและเม็กซิโกเท่านั้น และ การนัดประชุมครั้งต่อไปของ CPTPP กำหนดประมาณเดือนสิงหาปี 63 นี้ดังนั้นจึงมีเหตุผลที่รัฐบาลก็อยากจะได้มีการตกลงเรื่องการส่ง คณะไป ร่วมการเจรจาคราวนี้ข้อมูลจากกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศบอกว่าถ้าประเทศไทยเข้าร่วมกับ CPTPP จะเกิดผลดีคือ GDP จะขยายตัว 0.12% การลงทุนจะขยายตัว 5.14% การส่งออกจะขยายตัว 3.47% และการจ้างงานจะเพิ่มขึ้นประมาณ 73,000 ล้าน แต่ถ้าประเทศไทยไม่เข้าร่วม CPTPP ข้อมูลก็จะบอกว่า GDP เราจะลดลง 0.25% การลงทุนจะลดลง 0.49% การส่งออกจะลดลง 0.19% และการจ้างงานจะลดลง 8,400 กว่าล้านบาท ต่อมาปรากฏว่าด้านภาคประชาชนไม่ว่า จำนวนมากก็มีการคัดค้านผมขออนุญาตยกตัวอย่างสองท่านที่มีชื่อเสียงคืออาจารย์ยักษ์ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประกาศการคัดค้านการเข้าร่วม CPTPP โดยให้เหตุผลว่าจะเป็นการอุ้ม บริษัทข้ามชาติส่งผลต่อความมั่นคงอาหารของคนไทย และอาจารย์หมอมงคลนะครับประกาศความสิ้นสุดความอดทนถ้ารัฐบาลตัดสินใจเข้าร่วม ถือว่าเป็นรัฐบาลสิ้นคิด ขณะเดียวกันก็มีการคัดค้านจากภาคประชาชนอย่างมากมายนะครับ และต่อเนื่อง แม้กระทั่งในต่างชาตินะครับที่ประเทศญี่ปุ่นเองดาราของญี่ปุ่น ซึ่งประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ผลักดันหลักประเทศหนึ่งที่ต้องการให้ไทยเข้าร่วม CPTPP ในครั้งนี้ และกำลังจะออกกฎหมายในประเทศเขา ที่จะบังคับให้เห็นว่าเกษตรกรของญี่ปุ่นถ้ามีการปลูกพืชพันธุ์ใหม่แล้วถ้าจะเอาไปปลูกต่อเนี่ยถือเป็นอาชญากรรม นะครับ จากการคัดค้านต่างๆที่มากมายก็เลยเกิดคำถามว่าในประเทศไทยบนเอกสารฉบับเดียวกันเอกสารของ CPTPP แต่ทำไมความเห็นของภาครัฐและความเห็นภาคประชาชนจึงต่างกัน ดังนั้นผมก็จะนำเสนอข้อมูลเปรียบเทียบนะครับว่าการตีความหมายที่ต่างกันของภาครัฐและภาคประชาชนใน8ประเด็นหลักนะครับ จะเป็นอย่างไรโดยคร่าวๆโดยสังเขปนะครับเนื่องจากความจำกัดของเวลาเริ่มเรื่องแรกคือเรื่อง CL CL คืออะไร CL นี่ก็คือ ประเทศไทยสามารถที่จะใช้สิทธิ์ของเจ้าของสิทธิบัตรยาที่เป็นผู้ผิดยาเป็นหลัก โดยไม่จำเป็นต้องได้รับความเห็นชอบจากเจ้าของสิทธิบัตรยา ในกรณีที่มีเหตุผลที่จำเป็นเพื่อประโยชน์ทางสาธารณะที่เหมาะสมเช่นกรณีการใช้ CN ยารักษาโรคเอดส์ ใช้ CN ยารักษาโรคมะเร็งเพราะยาต้นฉบับจริงๆที่มีสิทธิมันราคาแพงมากแต่ถ้าเราใช้ยาสามัญที่เป็นยาเดียวกันที่ผิดโดยบริษัทอื่นราคาจะถูกลง10เท่าหรือ100เท่าตัว ดังนั้นหลายๆประเทศก็จะมีการใช้สิทธิ์ในการ CN ยานะครับ ต่อไปนะครับในประเด็นนี้ ภาครัฐให้ข้อมูลอย่างไรภาคประชาชนให้ข้อมูลอย่างไรภาครัฐให้ข้อมูลว่า ถ้าเข้าร่วม CPTPP เนี่ยประเทศไทยสามารถจะใช้สิทธิ์ ในการบังคับใช้สิทธิเหนือสิทธิบัตรยาคือใช้ CN ได้ต่อไปและไม่ห้ามในการใช้มาตรการเพื่อการคุ้มครองการสาธารณสุขและการเข้าถึงยา แต่ข้อมูลเดียวกันภาคประชาชนตีความหมายบอกว่า อย่างไรก็ตาม ในข้อตกลง CPTPP มีการเขียนไว้ชัดเจน และเป็นการสุ่มเสี่ยงที่ประเทศจะเสียค่าโง่ถ้าเกิดว่ารัฐบาลไทยใช้ CN ยาในเรื่องอะไรเพราะว่า ข้อตกลง CPTPP เนี่ยจะคุ้มครองนักลงทุนต่างชาติในเรื่องการทำ CN ถ้าเกิดความคิดเห็นที่แตกต่างกันขึ้นมานะครับ ข้อต่อไปนะครับเรื่องสิทธิบัตรและเรื่องยาสามัญ เรื่องยานะครับผมขออนุญาตจะชี้แจงที่ประชุมว่า เวลาเราใช้ยาตัวหนึ่งมันจะมีศัพท์อยู่สองคำก็คือยาตัวเดียวกันนะครับจะมีชื่อสามัญ กับชื่อการค้าชื่อสามัญแปลว่าเป็นชื่อทางการเป็นชื่อตัวยา นะครับส่วนชื่อการค้าเนี่ยก็คือเป็นชื่อที่ใช้เรียกผลิตภัณฑ์นั้นในการจำหน่ายตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราบอกว่าชื่อสามัญคือยาพาราเซตามอลอย่างนี้นะฮะ ชื่อการค้า ตัวแรกก็คือไทเลนอลซึ่งก็จะมีราคาสูงเพราะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ที่ผิดทีแรก ส่วนเมื่อหมดลิขสิทธิ์แล้วยาพาราเซตามอลก็มีประเทศต่างๆเยอะแยะที่ผิดยาเรียกว่าเป็นยาสามัญก็จะราคาถูกกว่าไทเลนอลหลายเท่าตัวนี่คือเรื่องของยา2ตัวคราวนี้ในเรื่องสิทธิบัตรและเรื่องยาสามัญนะครับ ปรากฏว่าข้อมูลของภาครัฐบอกว่าถ้าเราเข้าร่วม CPTPP เราไม่ต้องขยายอายุการคุ้มครองสิทธิบัตรยาที่หมดอายุ เราไม่ต้องคุ้มครองสิทธิบัตรยาที่มีวิธีการใช้ใหม่ เราจะไม่ถูกผูกขาดข้อมูลการทดสอบเรื่องยา เราจะไม่ถูกกระทบการนำเข้าส่งออกและส่งผ่านยาสามัญในประเทศเรา แต่ปรากฏว่าข้อมูลจากภาพยนตร์ยังยืนยันนะครับว่า ในสนธิสัญญา CPTPP เนี่ยกำหนดชัดเจนว่ามันจะต้องถูกผูกขาดข้อมูลเรื่องความปลอดภัยและประสิทธิผลของยาจาก ยาต้นฉบับจริงยาที่มีสิทธิบัตรซึ่งจะส่งผลทำให้เกิดการกีดกันและชะลอการแข่งขันชื่อยาสามัญ สมมุตินะครับว่าถ้า ประเทศไทย จะใช้ยาเอดส์ตัวนั้นหรือยามะเร็งตัวนี้และมีคนผิดยาสามัญออกมาแล้วถูกกว่า100 เท่า แต่ด้วยมาตรการนี้ บริษัทยาสามัญที่จะมานำเข้ามาประเทศไทยแล้วก็มาขายในราคาถูกลงก็จะทำไม่ได้เพราะว่าเขาจะต้องถูกการตรวจสอบเรื่องข้อมูลความปลอดภัยตั้งแต่ผลต่อคนผลต่อสัตว์เป็นยังไงของ ยาต้นฉบับที่มีสิทธิบัตรอยู่ถ้าเขาจะมาขายก็ทำได้แต่จะต้องไปจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้กับบริษัทยาต้นฉบับดังนั้นถ้าผ่านข้อตกลงนี้ ประเทศไทยต้องใช้ยาสามัญที่แพงขึ้นเพราะยังไงยาสามัญที่แต่ก่อนไม่ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์ก็ต้องไปจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้ และส่งผลต่อการ CL สมมติว่าประเทศไทยจะ CL ยารักษาโรคมะเร็ง ถ้าผ่านสนธิสัญญานี้ ปรากฏว่าการ CL ก็จะต้อง ใช้ CL จำหน่ายยาสามัญซึ่งปรากฏว่ายาสามัญตัวนั้นถ้าจะมาขายในประเทศไทยก็ต้องผ่านการตรวจสอบรับรองคุณภาพและความปลอดภัยตาม CPTPP กำหนดคือต้องไปตรวจสอบตั้งแต่เริ่มต้น ซึ่งต้องลงทุนมหาศาลต้องวิจัยในคนในสัตว์แต่ถ้าเกิดไปจ่ายค่าลิขสิทธิ์คุณก็สามารถที่จะขายได้ก็ส่งผลทำให้ เราจะ CL เพื่อขายยาให้กับประชาชน ที่ยากจนเข้าถึงยาก็จะต้องแพงขึ้นจากกรณีนี้นะครับต่อไปครับก็คือ สนธิสัญญาการคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่ UPOP ซึ่งมีอยู่ 4 เวอร์ชันซึ่งประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมจึงมีความจำเป็นจะต้องศึกษาเรื่องนี้ให้ดีไม่เหมือนบางประเทศเช่นสิงคโปร์อย่างเงี้ยเขาไม่มีการเกษตรเขาก็ไม่มีปัญหาแต่ประเทศไทยนี่เป็นประเทศเกษตรกรรม ผมจึงขออนุญาตเปรียบเทียบ UPOP ล่าสุดคือ 1978 และ 1991 นะฮะให้ สมาชิกท่านได้เข้าใจจุดแรกนะครับคือจำนวนพันธุ์พืชที่จะได้รับการคุ้มครองปรากฏว่าจากเดิมเนี่ยจะคุ้มครองประมาณ24ชนิด8ปี กลายเป็นว่าจะคุ้มครองพืชทั้งหมด ระยะเวลา10ปีต่อไประยะเวลาคุ้มครอง จากเดิมนะครับสำหรับพืชทั่วไปเนี่ยจะคุ้มครองอยู่15ปีของใหม่จะกลายเป็น20ปี สำหรับไม้ยืนต้นของเก่า18ปีของใหม่จะกลายเป็น25ปีต่อไปสิ่งที่จะถูกคุ้มครองนะครับเดิมเนี่ยก็จะคุ้มครองเฉพาะพืชพันธุ์ใหม่เท่านั้น ที่ปลูกขึ้นแต่แบบใหม่เนี่ยนอกจากคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่แล้วนะครับจะคุ้มครองที่เราเรียกว่า EDV คืออะไรก็คือ พืชที่กลายพันธุ์จากพืชพันธุ์ใหม่สมมติเกษตรกรปลูกพืชแล้วกลายพันธุ์เนี่ยก็ที่กลายพันธุ์เกษตรกรก็จะปลูกใหม่ต่อไม่ได้ มันจะกลายเป็นถูกคุ้มครองจากลิขสิทธิ์หรือ นัก ขยายพันธุ์พืชนะครับเอาพันธุ์พืชเดิมมาขยายพันธุ์พืชใหม่ออกมามันจะมี ลักษณะสำคัญของพันธุ์พืชเดิมก็จะต้องลิขสิทธิ์อีกสิ่งต่างๆเหล่านี้เรียกว่า EDV ต่อไปขอบเขตการคุ้มครองนะครับเดิมเนี่ยคุ้มครองเฉพาะส่วนขยายพันธุ์ประกอบด้วยเมล็ด กิ่งก้านที่เอาไปขยายพันธุ์แต่ของใหม่เนี่ยนอกจากส่วนขยายพันธุ์แล้วจะครอบคลุมถึงผลผลิตและผลิตภัณฑ์ด้วย ต่อไปนะครับสิทธิของเกษตรกรขั้นพื้นฐานที่เดิมกำหนดให้เกษตรกร ปลูกพืชมีสิทธิที่เอาพืชที่ปลูกนั้นไปเพาะปลูกต่อได้ก็จะถูกห้าม จะทำได้ต่อเมื่อได้รับการอนุญาตจากเจ้าของสิทธิบัตรเท่านั้น ต่อไปนะครับความเห็นเรื่อง UPOP 1991 ที่ตีความหมายต่างกันระหว่าง ฝ่ายรัฐกับฝ่ายประชาชนนะครับ ฝ่ายรัฐเนี่ยตีความหมายดังต่อไปนี้ครับว่า เกษตรกรนะครับสามารถนำพันธุ์พืชใหม่มาใช้ได้ ทั้งพืชพันธุ์ทั้งผลผลิตและผลิตภัณฑ์ นะครับโดยไม่ต้องขออนุญาตหากซื้อมาอย่างถูกกฎหมายต่อไปคือประเทศสมาชิกเช่นประเทศไทยนะครับสามารถกำหนดสิทธิพิเศษให้เกษตรกรเก็บพันธุ์พืชใหม่ได้ นะครับแล้วก็การพัฒนาต่อยอดพันธุ์พืชใหม่ได้สามารถทำได้แล้วก็ต่อไปคือลดการผูกขาดและปัญหาเม็ดพันธุ์พืชปลอมต่อไปจะสร้างโอกาสให้กับธุรกิจ ธุรกิจสำหรับนักปรับปรุงพันธุ์พืชรายย่อย ปรากฏว่าพอมาดูข้อมูลภาคประชาชนในการอ่านสัญญาเดียวกันข้อมูลตรงกันข้ามครับซึ่งฝ่ายประชาชนก็ยืนยันว่าสิทธิในการเก็บพืชพันธุ์ใหม่อะไรต่างๆที่พูดนั้น รัฐคือประเทศต้องไปเจรจาขอผ่อนผันซึ่งไม่รู้เขาจะผ่อนผันให้หรือไม่ ถ้าไม่ได้ก็จะไม่ได้หรือเขาผ่อนผันอาจจะบอกผ่อนผันให้3 ปี 5 ปีก็จะต้องเข้าสู่เป็นไปตามสนธิสัญญานี้ทั้งหมดแล้วก็สิทธิเกษตรกรที่เรียกว่า farmer privilege นะครับ ก็จะไม่สามารถที่ทำได้ถ้าไม่มีการผ่อนผันต่อไปการขยายการผูกขาดไปถึงผิดผลและผลิตภัณฑ์ก็เช่นกันนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือการจำกัดการพัฒนาพันธุ์พืชด้วยคำว่าการขยายพันธุ์พืชถ้ามีลักษณะสำคัญของพันธุ์พืชที่เขามีลิขสิทธิ์จะต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์เท่านั้นจะส่งผลทำให้ราคาพันธุ์พืชในประเทศไทยไม่ว่าจะเม็ดพันธุ์ต่างๆจะมีราคาแพงขึ้นจากการวิเคราะห์เนี่ยจะแพงขึ้นไม่ต่ำกว่า 3-5 เท่าซึ่งทั้งหมดนี้ จะเป็นภาระให้กับเกษตรกรของคนไทยต่อไปประเด็นต่อไปนะครับก็คือประเด็นการจัดซื้อจัดจ้างโดยภาครัฐ ปรากฏว่า ภาครัฐให้ข้อมูลว่าสามารถจะกำหนดมูลค่าขั้นต่ำที่จะเปิดตลาดการค้าโดยเสรีถ้าเกินนี้ถึงต้องเปิดต่ำกว่านี้ก็ไม่ต้องเปิดเพื่อปกป้องผู้ประกอบรายย่อยในประเทศได้ ต่อไปก็คือประเทศไทยสามารถขอเวลาปรับตัวที่จะแข่งขันในการเปิดตลาดเสรีซึ่งมีตัวอย่างบางประเทศที่ขอถึง 25 ปี แต่ข้อมูลจากภาคประชาชนครับภาคประชาชนบอกว่าในสนธิสัญญาเขียนไว้ชัดเจนว่าห้ามไม่ ให้มีแต้มต่อในการจัดซื้อจัดจ้างจากผู้ประกอบการรายย่อยของประเทศไทยให้เหนือกว่าสมาชิกของ CPTPP ต้องเปิดเสรีจริงๆห้ามบังคับในการจัดซื้อจัดจ้างโดยภาครัฐไม่ให้ใช้สินค้าไทย ห้ามกำหนดการถ่ายทอดเทคโนโลยีเพราะปกติแล้วนะครับการถ่ายทอดเทคโนโลยีเนี่ยในการจัดซื้อจัดจ้างโดยภาครัฐ ในการลงทุนขนาดใหญ่ที่มีเทคโนโลยีประเทศไทยมักจะกำหนดว่าประเทศผู้มาลงทุน จะต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับประเทศไทยด้วยถ้าเราเข้าร่วมสัญญานี้ ข้อบังคับนี้ก็จะถูกบังคับให้เราไม่สามารถจะทำได้อันนี้เป็นความเห็นภาคประชาชนนะครับ ประเด็นต่อไปนะครับเรื่อง GMO นะครับ เรื่อง GMO นี้ก็เช่นกันนะครับภาครัฐก็ให้ความเห็นว่าเราไม่ต้องปรับแก้กฎหมาย ในประเทศที่เกี่ยวกับการนำเข้าการส่งออกสินค้า GMO เข้ามาในประเทศไทยเราจะไม่เปิดตลาดสินค้า GMO เราก็ทำได้ นะฮะต่อไปคือการนำเข้าสินค้า GMO ต้องถือตามกฎหมายไทยนะครับปรากฏว่า ข้อมูลจากภาคประชาชนบ้างครับว่า เรื่องการนำเข้าสินค้า GMO เนี่ยระบุในสนธิสัญญาชัดเจนว่า ต้องถือตามกฎหมายของประเทศผู้ที่จะส่งออกสินค้า GMO มาที่ประเทศไทย อันนี้คือข้อมูลของภาคประชาชนนะครับ ขอภาพต่อไปนะครับ คราวนี้ ถ้าเขาส่งสินค้า GMO เข้ามาในประเทศไทยแล้ว ถ้าประเทศไทยจะไม่รับสินค้า GMO นั้น ประเทศไทยจะต้องทำการประเมินความเสี่ยงและความปลอดภัยด้านอาหารว่าสินค้า GMO ตัวนี้มีความไม่ปลอดภัยมีความเสี่ยงนะ ซึ่งต้องลงทุนมหาศาล ต้องใช้ระยะเวลานานมาก จึงจะทำได้ เพราะการตรวจว่าสินค้า GMO มีผลเสียเนี่ยมันใช้ระยะเวลานานมากครับ ดังนั้น อนุสัญญาว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพที่มีการกำหนดว่า ประเทศผู้ส่งออกสินค้า GMO จะต้องแจ้งว่าสินค้านี้เป็นสินค้า GMO นะ ในการส่งเข้าประเทศไหนก็ตาม และ ประเทศที่เป็นประเทศที่รับสินค้า GMO มามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธสินค้า GMO ได้ภายใต้ข้อตกลงเรื่องว่า ปลอดภัยไว้ก่อน นะครับ สิ่งนี้ก็จะหมดไป นะฮะมันจะถูกบังคับด้วยกฎระเบียบของ CPTPP ที่บังคับให้สินค้า GMO ทะลักเข้ามา ในประเทศไทยได้นะครับประเด็นต่อไปนะครับการคุ้มครองการลงทุน จะพบว่าใน CPTPP เนี่ยจะคุ้มครองนักลงทุนต่างชาติครับตั้งแต่ก่อนประกอบกิจการตั้งแต่เขาเริ่มมาซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ หรือการลงทุนที่ไม่ได้รับการอนุมัติคุ้มครองเป็นลายลักษณ์อักษร เช่นมาซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ตลาดทรัพย์นี้ไปลงทุนอะไรสักอย่างรัฐบาลไทยไม่ได้เซ็นสัญญาเลยว่าจะคุ้มครองเป็นลายลักษณ์อักษรแต่ถ้าเกิดกรณีปัญหาขึ้นปรากฏว่าใน CPTPP นี้กำหนดครับให้นักลงทุนต่างชาติสามารถฟ้องรัฐได้ โดยการใช้กลไกระงับข้อผิดพลาดระหว่างรัฐและเอกชน ผ่านอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยต่อไปในอนาคตอาจจะมีค่าโง่โผล่ขึ้นมาเป็นดอกเห็ด เพราะว่าการคุ้มครองการลงทุนสมมติตัวอย่างนะครับในยุคโควิดระบาดประเทศไทยมีมาตรการที่ต้องล็อกดาวน์ทางเศรษฐกิจแล้วเกิดผลกระทบต่อการลงทุนทางเศรษฐกิจของเขาที่มาทำในประเทศไทยนักลงทุนในตลาดหุ้นมีสิทธิ์ที่จะฟ้องประเทศไทยได้อันนี้คือข้อมูลนะครับประการต่อไปนะครับก็คือเรื่องเครื่องสำอาง ถ้าเราเซ็นสัญญา CPTPP การควบคุมการจดทะเบียนอนุญาตเครื่องสำอางจะเปลี่ยนไปต้องใช้ระบบการแจ้งโดยสมัครใจหรือบังคับอย.จะไม่มีอำนาจที่จะไปบังคับว่าต้องมีการตรวจสอบจากอย.ก่อน เวลาจะขายต้องมีตราสลาก ปั๊มรับรองบน ผลิตภัณฑ์ว่าได้รับการ ตรวจสอบจากอย.แล้วอันนี้จะทำไม่ได้ ดังนั้นข้อนี้แม้ว่าจะมีข้อดีคือเครื่องสำอางจะมีการจดทะเบียนได้อย่างรวดเร็วภายในประเทศไทยแต่จะเกิดปัญหาความปลอดภัยของผู้บริโภคหรือไม่ ยิ่งข้อมูลพบว่าที่ผ่านมาของประเทศไทยนะครับ 90% ของการจดแจ้งทางออนไลน์เนี่ยล้วนแต่เป็นการจดแจ้งที่เป็นเท็จใช้โรงงานไม่จริงบ้างตัวยาไม่มีคุณภาพบ้างตัวยาไม่ตรงบ้างแอบใส่ตัวยาอื่นบ้างที่มีผลเสีย การคุ้มครองผู้บริโภคจะมีปัญหาทันที ประการต่อไปนะครับเรื่องอื่นๆอีกมากมายซึ่งไม่มีเวลาที่จะพูดนะครับเช่นมาตรการชายแดนเรื่องสนธิสัญญาบูดาเปสต์เรื่องการจำกัดการกำหนดนโยบายสาธารณะของภาครัฐโดยเฉพาะเรื่องกฎหมายสุขภาพการคุ้มครองผู้บริโภคเช่นเหล้าบุหรี่ หรือข้อกังวลเรื่องเครื่องมือแพทย์มือสอง ครับ ผมขออนุญาตว่าในรัฐธรรมนูญปี 50 มาตรา 190 กำหนดว่าถ้ารัฐบาลไทยในอดีตต้องการที่จะไปเจรจาสนธิสัญญาระหว่างประเทศกับต่างประเทศนะครับ รัฐบาลต้องนำกรอบการเจรจาส่งเข้ามาได้รับความเห็นชอบจากสภาก่อนแล้วเมื่อสภา ได้รับแล้วต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จใน 60 วันหลังจากสภาพิจารณาและเห็นชอบกรอบการเจรจาแล้วรัฐบาลจึงจะเอากรอบการเจรจานี้ไปเจรจาระหว่างประเทศแล้วก็เซ็นสัญญาได้ต่อไปแต่ในรัฐธรรมนูญปัจจุบันรัฐธรรมนูญ 60 มาตรา 178 กำหนดว่า ถ้ารัฐบาลต้องการที่จะทำสนธิสัญญาระหว่างประเทศเช่น CPTPP เนี่ยรัฐบาลมีสิทธิ์ที่จะตั้งกรอบการเจรจาขึ้นมาได้ ส่งเจ้าที่ไปเจรจาได้เมื่อเจรจาเสร็จแล้วถ้ารัฐบาลเห็นว่าควรจะดำเนินการเซ็นสัญญารัฐบาลค่อยนำมาขอความเห็นชอบจากสภาและ ถ้ารัฐบาลส่งมาเนี่ยรัฐสภาต้องเห็นชอบภายใน60วันแต่ถ้ารัฐสภาพิจารณาไม่แล้วเสร็จใน60วันถือว่ารัฐสภาให้ความเห็นชอบ ดังนั้นจะเห็นว่าการปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 178 นี้ ถ้า ญัตตินี้ไม่ผ่านเราไม่ได้สามารถจะตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นศึกษาได้ มันก็จะเกิดผลเสียประชาชนจะไม่มีส่วนร่วมผู้แทนราษฎรทุกคน จาก 350 เขตไม่มีส่วนร่วมที่จะช่วยพิจารณากรอบที่เหมาะสม ให้กับรัฐบาลแต่ถ้าผ่านก็จะมีตัวแทนประชาชนซึ่งจะมีผลมากกว่าเราไปประชาพิจารณ์เพราะกรรมาธิการจะศึกษาอย่างละเอียดเรียกข้อมูลทุกอย่างมาได้ศึกษาเสร็จ ก็คล้ายๆเหมือนกับการปรึกษาหรือเรื่องกรอบการเจรจาว่าควรทำไม่ควรทำ หรือว่าควรทำแต่มีเงื่อนไขต้องไปเจรจาต่อรองอย่างไร ให้กับรัฐบาลเหมือนกับทำกรอบการเจรจาให้รัฐบาลก็จะเกิดผลดี ต่อรัฐบาลต่อประเทศต่อไปครับ ในยุคโควิดระบาดหลังโควิดระบาดทุกๆอย่างจะเริ่มเปลี่ยนไป ประชาชนสิ่งแวดล้อมทรัพยากรระบบสุขภาพระบบสาธารณสุขยุค New Normal จะเปลี่ยนไปดังนั้นที่ผ่านมาใช่หรือไม่เป็นคำตอบหรือไม่ เจ้าที่ภาครัฐจะมีการพูดคุยอยู่บ่อยๆว่าจำเป็นจะต้องรีบ ไปเจรจาไม่งั้นจะเสียโอกาสทางเศรษฐกิจ แต่มีคำถามว่า ทำไมประเทศภาคี4ประเทศประกอบด้วยมาเลเซียบรูไนชิลี กลับไม่ยอมลงสัตยาบันในสนธิสัญญานี้และถ้าที่ทราบข่าวก็ไม่มีแนวโน้มจะลงสัตยาบันด้วยแสดงว่าเราต้องศึกษาว่าเพราะอะไร4ประเทศนี้จึงไม่ยอมลงสัตยาบันมีข้อเสียอย่างไรในสนธิสัญญานี้ และมีทางเลือกอื่นหรือไม่หากเราไม่เข้าร่วม CPTPP เช่น เป็นไปได้ไหมเราทำการเจรจา FTA ตรงกับแคนาดาและเม็กซิโกถ้าได้เราก็จะสามารถทำ FTA การค้าขายร่วมกับทั้ง 11 ประเทศได้ข้อดีก็จะเกิดขึ้นเหมือนกับตอนแรกที่ได้พูดถึงแต่ในการมันไม่ได้พ่วงข้อเสียที่ เรื่อง UPOP เรื่องของ CN ยาเรื่องอื่นที่เป็นข้อเสียอีกมากมายที่จะติดมานะครับและ เจ้าที่ภาครัฐก็มักที่จะส่งข่าวว่าถ้าช้ากลัวประเทศไทยจะตกรถ แต่ผมก็จะขอให้ ความเห็นว่าคิดดูให้ดีนะครับตกรถดีกว่าติดลมหรือไม่ ถ้าเราคิดว่าทุกอย่างดีแล้วจะต้องรีบทำไม่คิดให้รอบคอบเราคิดว่าเกิดผลดีมากกว่าผลเสียแน่นอนแล้วพอเราเซ็นสัญญาไป นะครับปรากฏว่า เมื่อเราเซ็นสัญญาไปก็เหมือนเราติดลมแล้วนะครับปรากฏว่าเกิดผลเสียมากกว่าเยอะแยะ ถามว่าถึงวันนั้นใครจะเป็นผู้รับผิดชอบครับ ในโลกนี้ครับไม่เพียงแต่ประชาชนในโลกต้องการการแข่งขันโดยเสรีเท่านั้น แต่โลกนี้ต้องการการแข่งขันโดยเสรีและเป็นธรรมด้วยครับ ขอบพระคุณครับ